ตั้งกล้อง นี่ หืม เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันบอกให้เราหมุนกล้อง งง งง เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันเป็นภาพขยะ มันเป็นร้าน ร้านขายกัญชาอย่างถูกกฎหมาย แคนนาบิส ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงจะให้ไลฟ์ตรงนี้ล่ะ โอ้ ทำไมมันเป็น มันเป็นเลนส์ขยายอะ นี่ ร้านขาย ร้านขายกัญชาถูกกฎหมาย ไม่รู้ว่ากล้องเกิดอะไรขึ้น มันบอกให้หมุนกล้อง หมุนแล้ว ค่ะ มันทำไมให้ไลฟ์เป็นทางตรงไม่รู้อ่ะ เป็นแนวตั้ง โอ้ย งง อ่ะ ไม่เป็นไร ไลฟ์ทางตั้งเลยแล้วกัน ไลฟ์ ไลฟ์แนวตั้ง เปลี่ยนบรรยากาศ นี่ งง งงงงเงงเงง ทำไมมันไม่ให้เราไลฟ์ทางแนวนอน มืออาจจะเผลอไปกดปุ่มอะไรไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็ชมไลฟ์ทางแนวตั้งไปพลางๆ เห็นหรือยังคะ ตึกตรงกลางถนน ที่มีหลังคาแหลมๆเขียวๆ สีเขียวๆ ตึกนี้คล้ายๆตึกสามเหลี่ยม ตึกเตารีด ที่อยู่ในกรุง ที่อยู่ในมหานครนิวยอร์กนะคะ แต่ที่นี่คือ มหานคร Toronto ก็ไม่ค่อยใหญ่ ใหญ่สู้นิวยอร์กไม่ได้นะคะ แต่ตึกนี้ก็เป็นแลนด์มาร์ค คนชอบมาถ่ายรูปกัน นี่ รถนำเที่ยว Hop on Hop off แน่ คนนั่งชั้นสองเรียกว่าชะโงกทัวร์นะคะ ชะโงก สวยไหม สวยบอ ตึกทรงแคบๆเลยนะคะ แต่โดดเด่น เพราะว่าเป็นประติมากรรมที่ไม่ใช่สมัยใหม่ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน รู้สึกว่ากล้องจะมีปัญหา